ฟุตบอลโตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีก สองพันสิบสี่ นัดซุปเปอร์บิ๊กแมตช์อาทิตย์นี้ เดอะกราสและบิดบางกอกกล๊าส เอฟ ซี นำทัพโดยโค้ชแท็กพร้อมด้วยดาวดังอย่างลีซอร์ที่นัดนี้ขออาสานำทัพกระต่าย ยิงดับแชมป์เก่าปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดยอดทีมยักษ์ใหญ่แห่งอีสานใต้ ที่ขนดาวดังอย่างสุชาวคาเมโร อนาวิน และธีรทรมาปะทะแข่งแบบสุดมัน อย่าพลาดวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม มีนาคมนี้ ที่สนามลีโอสเตเดียมรังสิตคลอง สาม เวลา ยี่สิบ นาฬิกา รับประกันความมันศึกบิ๊กแมตช์ห้าดาวตลอด เก้าสิบ นาที บี จี เอฟ ซี วีแดทะยานสู่เป้าหมาย
เพราะว่าเราคือเลือดบีจี